สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ วันนี้นะคะ ใหม่ก็จะมาตอบคำถามที่พี่ๆ เขาถามกันเข้ามานะคะ ก็นานมากแล้วที่ไม่ได้ตอบนะคะ ไม่ได้ทำคลิปเลยช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งเอาน้องหยกเข้าโรงเรียนเตรียมก่อนที่จะเข้าอนุบาลนั่นเองนะคะ ก็เอาไปฝากไว้ที่โรงเรียนใกล้ๆ บ้านนี่เองนะคะ แล้วก็ถึงจะมีเวลาให้ทำคลิปนิดๆ หน่อยๆ นะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปตอบคำถามพี่ๆ ทุกคนที่ถามกันเข้ามานะคะ ที่ถามเข้ามานะคะว่าแฟนคุณใหม่ยังสอนภาษาไทยอยู่หรือไม่ครับนะคะ นนท์น่ะไม่ได้สอนหนังสือเด็กๆ มาแล้วนะคะ ก็ปีกว่าแล้วเนาะ ตั้งแต่มาอยู่ที่แม่สายใหม่ๆ นะคะ ตอนแรกแกก็ยังตัดสินใจไม่ถูกเนาะว่าจะสอนหนังสือเด็กๆ ที่ท่าเรือหรือว่าจะมาอยู่ที่แม่สายอะไรแบบนี้เนาะ แกก็ยังสองจิตสองใจนะคะ อีกใจหนึ่งก็รักอยากจะสอนหนังสือให้กับเด็กๆ ที่ในชุมชนท่าเดื่อนั่นเองนะคะ แต่มีเวลาที่จะไปๆ มาๆ นะคะ เพราะพี่นนท์ก็หางานทำอยู่ในที่แม่สายนั่นเองนะคะ แล้วก็ไปๆ มาๆ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันหยุดก็ไม่มีนะคะ เราก็ต้องทำงานทุกวันทุกวันแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดจะสอนหนังสือเด็กๆ ที่ท่าเดื่อ แกก็ต้องยอมทิ้งให้ลูกให้เมียอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็นานๆ มาทีอะไรเงี้ย ก็ให้พี่นนท์ตัดสินใจเนาะ ว่าอยากจะสอนหนังสือเด็กๆ หรือว่าจะดูแลคุณย่าเนาะ ที่ท่าเรือนะคะ พี่นนท์นะคะ ตัดสินใจเอาเองนะคะ ว่าจะทำอย่างไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าตอนมาใหม่ๆ ก็เราไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ที่เราอยู่แม่สายก็บางทีถ้าไม่มีงานอะไรก็คือลำบากนะคะ ถ้าเรามีงานมีการเราก็อยู่ได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ท่าเรือก็คือรายได้ก็ไม่แน่นอนแบบนี้เนาะ เราก็ได้จากการทำ YouTube เล็กๆ น้อยๆ นะคะ เลินมากเนาะที่ไม่ได้ทำคลิปเนาะ ไม่มียอดเหรียญขึ้นเลยนะคะ ไม่ได้เงินจาก YouTube เลยนะคะ 2 เดือน 3 เดือนน่าจะได้เนาะ แล้วก็ลงแบบเตาะๆ แตะๆ อิดๆ ออดๆ ไปอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าลง 3-4 คลิป แล้วก็จะได้เงิน YouTube อะไรแบบนี้นะ มันไม่ได้นะคะ คือตามความจริงอะ ขนาดลงทุกวันทุกวันนะ 100 เหรียญบางทียังไม่ขึ้นเลยนะคะ ถ้าเราได้ 100 เหรียญนะ เราถึงจะขึ้น เราถึงจะได้เงินจาก YouTube นะคะ เขาถึงจะโอนมาให้แบบนี้เนาะ ถ้าเกิดไม่ครบ 100 เหรียญเนี่ย เราก็จะไม่ได้นั่นเองนะคะ ขนาดลงทุกวันทุกวันก็บางทีเดือนหนึ่งยังไม่ได้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าทำ โอ้โห ถ้าเกิดยอดวิวไม่ขึ้นนี่นะ ไม่ได้เลยนะคะ ต้องยอดวิวเนี่ยขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย เดือนหนึ่งถึงจะได้เป็นร้อยๆ เหรียญนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ลงก็จะไม่ได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ชมเลยนะคะ คลิปมีแต่ว่าไม่มีเวลาตัดต่อเนาะบางทีเลี้ยงลูกอยู่บ้านมันก็เหนื่อยแล้วอะไรเนี้ยเราจะ ทำแล้วก็นอนดึกนอนดึกทุกวันเนี่ยไม่ไหวร่างกายไม่ไหวนะคะใหม่ก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้ตัดคลิปลงนั่นเองนะคะเวลาว่างก็นิดเดียวตอนที่ลูกหลับเนาะเวลาลูกหลับก็ต้องรีบทำกับข้าวรีบทำนู่นทำนี่นะคะไม่มีเวลาตัดต่อคลิปลงเลยนะคะช่วงนี้เนาะไปฝากที่โรงเรียนก็พอจะมีเวลานิดๆหน่อยๆนั่นเองนะคะส่วนพี่นนท์ก็ทำงานไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดรับงานเนาะรับงานจัดซุ้มงานแต่งต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมีงานแล้วก็มีงานเข้ามาเนี่ยปีนึงก็จะมีแค่ครั้งเดียวเองเนาะไม่ได้มีตลอดไม่ได้มีทุกวันนะคะปีนึงแล้วก็จะได้ไปจัดทีหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะอีกคำถามหนึ่งพี่เขาก็ถามมาเหมือนกันนะคะว่า ไหมทรงค่าอยู่ดีกินหวานนะคะผมสงสัยว่ายังมีเด็กๆยังมาเรียนภาษาไทยอยู่หรือเปล่าครับนะคะ อันนี้ก็ตามที่ใหม่ตอบนะคะว่าเด็กๆอ่ะก็อยากเรียนอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าคือหลังๆอ่ะเด็กๆก็มาไม่ค่อยเยอะนะคะมา10 20 คนบางทีก็มาเยอะบางทีก็มาไม่เยอะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่าเรียนเนาะค่าเรียนก็ ชั่วโมงละ10 บาทเนาะ2 ชั่วโมงก็20 บาทแบบนี้นะคะก็รายได้ก็ไม่พอใช้เพราะว่ามีครอบครัวแล้วอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าใจเนี่ยรักอยากจะสอนเด็กๆอยู่เหมือนกันนะคะ มันรายได้คือไม่พอค่าใช้จ่ายในบ้านเนาะนะคะพี่นนท์ก็ต้องแบบเลิกสอนตรงนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็อนาคตข้างหน้าไม่รู้นะคะอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่า โอเคทุกอย่างโอเคอะไรแบบนี้เนาะก็อาจจะกลับไปสอนก็ได้อันนี้อนาคตยังไม่รู้นะคะต้องดูก่อนเนาะเพราะว่า คือใหม่ก็อยากให้อนาคตของลูกนะคะมีชีวิตที่ดีกว่าเนาะถ้าเรา ฝากเรียนที่ประเทศไทยเรารู้อยู่แล้วว่าอนาคตของลูกเราก็จะโอเคกว่าที่ทางฝั่งนู้นนั่นเองนะคะกับเรามีลูกหนึ่งคนเนี่ยค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นค่านมค่าเพนเพิร์ดค่าอะไรต่างค่าอะไรต่อมีอะไรต่างๆนะคะถ้าเราไม่มีงานเสริมเพิ่มถ้าเราไม่มีรายได้หลายช่องทางเนี่ยว่าเหนื่อยมากๆเลยนะคะการเลี้ยงลูกหนึ่งคนสมัยนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะคือเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะก่อนที่ลูกนะคะจะเข้าโรงเรียนแล้วก็เตรียมอนุบาลอะไรอีกค่าเทอมค่าอะไรโอ้โหเยอะพอสมควรเลยค่าใช้จ่ายนะคะก็พ่อแม่ก็ต้องหาเงินเนาะบางทีเราสอนหนังสือเด็กๆอ่ะคือรายได้ก็คือบางทีก็อยู่ที่200บ้าง300บ้างแล้วแต่เลยนะคะบางทีเนาะใจเราก็รักอยากจะสอนเด็กๆอะไรอยากให้เด็กๆได้ความรู้ได้เรียนภาษาไทยต่างๆนะคะใจก็รักอีกทางอีกใจหนึ่งก็คือเราก็ต้อง ดูอนาคตของลูกด้วยแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราไม่มีลูกอะไรเนี่ยเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้เลยนะคะเราจะทำงานแบบว่าพออยู่พอกินพออะไรก็ว่าไปนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะที่ถามกันเข้ามานะคะ แต่เด็กๆก็มีที่เรียนนะคะ ที่ท่าเดื่อก็มีที่เรียนนะคะ แต่ว่าเขาจะคิดเป็นคอร์สเนาะคอร์สหนึ่งเท่าไหร่คอร์สหนึ่งน่าจะแพงเนาะน่าจะแพงกว่าที่พี่นนท์สอนนั่นเองนะคะ เพราะว่าพี่นนท์สอนนะสอนด้วยใจเนาะไม่ได้คิดค่าเรียนแพงนะคะคิดค่าเรียนค่าเสียเวลานิดๆหน่อยๆเองนะคะ คือช่วงที่ใหม่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะตอนนั้นก็ยังไม่มีนักเรียนมาแบบว่าเรียนเยอะนะคะ มีแค่แบบโอ้โหบางทีเรียนแค่คนเดียวอ่ะ ชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะ20 บาทอะไรแบบนี้เนาะมันก็แบบไม่คุ้มกับการที่จะสอนอะไรแบบนี้นะคะ ถึงเด็กๆอ่ะตอนนั้นยังไม่มีนักเรียนมาเรียนเนาะแต่จะมีช่วงหลังๆที่น้องหอมแนะนำนะคะ ให้ไปเรียนที่คุณครูนวลเนาะอันนี้ช่วงนี้ก็จะเยอะหน่อยเยอะเป็นบางวันนะคะบางวันก็ไม่ว่างที่จะมาเรียนบ้างอะไรแบบนี้เนาะเกิดอนาคตนะคะ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็มีได้เป็นลูกน้องเขาไม่ได้เป็นลูกจ้างเขาอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีเวลากลับไปสอนอีกครั้งก็เป็นได้นะคะ ตรงนี้เนาะเพราะว่าภาษาไทยเรียนง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้เรียนด้วยซ้ำนะคะ ยังเขียนได้อ่านออกเลย เพราะว่าถ้าเกิดมีมือถือเครื่องเดียวนะคะ เราก็สามารถอ่านได้เขียนได้นะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เป๊ะ 100% นะคะ อย่างเช่นเปรียบเทียบนะหอมหนุ่มเนาะยังไม่เคยเรียนภาษาไทยเลยนะคะ ก็ยังอ่านออกเขียนได้นะคะ บางคำก็อาจจะตกบ้าง อะไรเนี้ยไม่เป๊ะตลอดนะคะ แต่ว่าอ่านได้เขียนได้ปกติตามที่พูดคุยกันเลยนะคะ เด็กๆในสมัยเนี้ยก็เก่งมากเลยบางคนไม่ได้เรียนนะคะ แต่เราเรียนก็เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ภาษาไทยต่างๆ การผสมคำก็คือเป็น อีกหนทางหนึ่งที่จะนำสู่ให้น้องๆเนาะได้มีความเข้าใจกับภาษามากขึ้นนั่นเองนะคะ เด็กสมัยนี้เนาะบอกเลยนะคะ พูดชัดมากพูดไทยชัดมากนะคะ คนไทยไปเห็นเนาะยังตกใจเลยนะคะ ว่าเด็กๆเชียงตุงสมัยนี้พูดไทยชัดมากนะคะ พูดไทยชัดกว่าเราอีกนะคะ ทั้งๆที่เราก็เคยเรียนมาเนาะแต่ว่าเด็กสมัยนี้บางคนไม่ได้เรียนแต่กับพูดไทยได้ชัด 100% เลยนะคะ บางคนก็ไม่ได้เรียนไม่ได้รู้ภาษาไทยพื้นฐานเลยนะคะ แต่พูดได้อ่านออกนะคะ ด้วยมือถือเครื่องเดียวนั่นเองนะคะ เวลาพิมพ์พูดคุยกับเพื่อนอะไรต่างๆ บางทีดูโทรทัศน์ดู ทีวีจากประเทศไทยเนี่ยก็อ่านออกเขียนได้โดยอัตโนมัตินะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าการสื่อสารการอะไรมันเข้าใจกันง่ายเนาะคือภาษาไทยใหญ่ภาษาไทยขืนเนี่ยมันคล้ายๆกับภาษาไทยเลยเวลาพูดคุยกันเนี่ยก็จะเข้าใจเชียงตุงนะคะ ฟังไทยออกฟังไทยรู้เรื่องฟังไทยเนาะเข้าใจทุกอย่างเลย มาประเทศไทยก็สบายมาเที่ยวประเทศไทยก็สบายมากเลยนะคะ ดูเข้าซอยไหนอะไรซอยไหนก็รู้หมดแค่อ่านภาษาไทยออกนั่นเองนะคะ สรุปก็คือพี่นนท์ไม่ได้สอนภาษาไทยเด็กๆที่ท่าเรือแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลา นั่นเองค่ะ ต้องทำงานประจำนะคะ เดือนหนึ่งก็จะได้กลับบ้านแค่ครั้งเดียวเองนะคะ คลิปนี้สาวใหม่ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ บ๊ายบาย။